เราเดินทางมาถึงคู่ที่ 2 ของรายการเป็นการต่อสู้ในรูปแบบ muay thai นะครับ เป็นมวยที่ถูกคู่มากๆนะครับเหล็กเพชรกับเพชรกล้านะครับ ชั่งน้ำหนัก 124 ปอนด์เท่ากันครับส่วนสูง 168 ต่อ 169 ครับต้องบอกว่าปาดหัวตัวเท่าแล้วครับอายุ 23 ต่ออายุ 16 ครับ 52 ไฟต์นะครับเหล็กเพชรชนะ 38 แพ้ 14 ครับ ในขณะที่เพชรกล้านั้น 28 ไฟต์ครับชนะ 16 แพ้ 12 นะครับ ต้องบอกว่าถูกคู่จริงๆครับ เรากำลังติดตามชมป่าตองคอมแบทนะครับ ถ่ายทอดสดจากสนามมวยป่าตองบนถนนสายน้ำเย็นอำเภอกระทู้เกาะภูเก็ตครับ ภายใต้การบริหารงานของดร.ชัยอนันต์สุทธิกุลนะครับ ย้ำกันอีกครั้งครับว่าสนามมวยป่าตองยุคปรับปรุงใหม่นะครับ เรามีมวยให้แฟนมวยได้ชมกัน 5 วันเต็มๆนะครับ ใน 1 สัปดาห์นะครับ เริ่มจากวันจันทร์ครับศึก PK1 Monday Night โดยโปรเตอร์เล็กภูเก็ตหรือว่านิพนธ์วิชัยดิษฐ์นะครับ วันอังคาร Tuesday Night โดยอาจารย์ธรรมกระทู้พร้อมทีมงาน พฤหัสบดีครับป่าตอง Fight Night โดยหนุ่มน้อยเมืองใหญ่หรือว่าสมนึกพัฒบุรีนะครับช่อง 5 ถ่ายทอดสด แล้วก็วันเสาร์ครับ Saturday Night โดยอาจารย์ธรรมกระทู้พร้อมทีมงาน และปิดท้ายที่วันอาทิตย์ในรอบสัปดาห์นะครับกับป่าตองคอมแบท เรามีมวยทั้ง kickboxing ทั้ง muay thai ผสมผสานนะครับโดยฝีมือของโปรเตอร์หนุ่มน้อยเมืองใหญ่ แล้วก็บอสพัดกับแสนศักดา ลูกบอลใหญ่นะครับ ถ่ายทอดสดทางช่อง Petchnumnoi Official ครับ ทั้ง 5 รายการนะครับเราได้รับการสนับสนุนจากท่านนายกวรรณยศสุทธิกุลกับนายกเทศมนตรีเมืองกระทู้และก็นายนารีสอร์ทแอนด์สปานะครับบรรยากาศร่มรื่นเป็นธรรมชาติเสน่ห์ภูเก็ตนึกถึงที่พักนึกถึงนายนารีสอร์ทแอนด์สปานะครับ สนามมวยป่าตองต้องขอขอบคุณท่านโสภณสุวรรณรัตน์ครับผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ต ท่านธีรพงษ์ช่วยชูนะครับปลัดจังหวัดภูเก็ตและก็ท่านผอ.ธนาวุฒิเพชรละนะครับผู้อำนวยการสำนักงานการกีฬาแห่งประเทศไทยประจำจังหวัดภูเก็ตนะครับ ที่ให้การสนับสนุนสนามมวยป่าตองด้วยดีเสมอมาครับ คู่นี้นี่ เหล็กเพชรนั้นมาจากพัทลุงครับพักและฟิตซ้อมอยู่ค่ายมวยเพชรหนุ่มน้อยนะครับไฟล่าสุดนี่ ชนะอิทธิฤทธิ์นี่โอ้โหต้องบอกว่าเป็นเกมที่ชกที่สนุกดุเดือดเร้าใจเลยครับ ในขณะที่เพชรกล้านะครับมาจากค่ายมวยสวนน้ำทานคีรีจากกระบี่ครับ คู่แรกนั้นสวนน้ำทานคีรีจากกระบี่เพชรอนันต์นั้นเบียดเอาชนะนอกเพชรประธานมาแล้วนะครับมาดูเพชรกล้าครับว่าจะตอกย้ำ ผลงานได้อีกหรือเปล่าครับ นักชกจากกระบี่ ครั้งล่าสุดนี่มาชนะราเชนป่าตอง muay thai gym นักชกจากสงขลาโชว์ฟอร์มได้สวยสดงดงามแล้วครับ ก็เลยได้คิวทาบกับเหล็กเพชรคนนี้ครับ กรรมการโสพลมาไม่เล็กครับเป็นกรรมการผู้ว่าบนเวทีนี่คืออาจารย์สอนอยู่ที่ วิทยาลัยอาชีวะ ภูเก็ตนะครับ ต้องบอกลูกศิษย์ลูกหามากมายครับโสพล มามิเละ โอ้โห มาอีกแล้วครับ เหล็กเพชรกับเพชรกล้านะครับ คู่แรกนั้นเพชรอนันต์กับเพชรประธานครับ เพชรอนันต์นั้นแกร่งกว่าครับมาดูเหล็กเพชร กับเพชรกล้าครับดูว่า เพชรไหนจะแกร่งกว่ากันอีกคู่นะครับ จังหวะวางซ้ายของเหล็กเพชร เพชรกล้า รอจังหวะครับ ขยับโยก ทักทายด้วยแข้งขวาแล้วครับ มาแล้วครับแข้งขวาของเหล็กกล้า เหล็กเพชรนะครับ ถีบซ้ายครับเหล็กเพชร เพชรกล้านั้นรอจังหวะสองครับซ้ายมาเจอซ้ายคืน ยังจับจังหวะกันอยู่แล้วครับยกแรก เหล็กเพชรพยายามจะลงล่างนะครับ พัทลุงกับกระบี่ครับ แล้วแข้งขวาของเหล็กเพชร โอ้โหเตะได้สวยครับจับจังหวะคู่ต่อสู้ได้ดีเลยครับ แข้งขวาดอกเมื่อกี้ของเหล็กเพชร เพชรกล้าพยายามจะโต้โดยขวาแต่ยังไม่โดนครับ ขยับโยกมาอีกแล้วครับแข้งขวาของเหล็กเพชร จับจังหวะได้ดีแล้วครับ ยกแรกนี่อยู่ที่ จังหวะใครดีกว่าแล้วครับ เพชรกล้าขยับเหล็กเพชรถีบซ้ายไว้ จังหวะซ้ายหน้าครับแข้งขวามาเจอซ้ายคืน เอาละครับ ขวาของเหล็กเพชร ขวาของเพชรกล้าครับแล้วพยายามจะเติมด้วยซ้ายหน้า โอ้โหจังหวะถีบหลวมครับแม่ เจอลงโทษด้วยแข้งซ้ายเลยครับ เหล็กเพชรขยับเข้ามาพยายามจะลงล่างเพชรกล้าดึงแล้วคืนด้วยซ้าย ดอกที่สองนั้นไม่โดนครับ มาแล้วครับแข้งขวาเจอแข้งซ้ายสวน แลกกันคนละดอกคนละทีแล้วครับขวาของเพชรกล้า เหล็กเพชรนั้นพยายามจะเจาะล่างครับเกี่ยวได้แล้วคืนด้วยซ้าย ยังไม่จะแจ้งพอครับ เหล็กเพชรขยับเข้าหาแล้วครับ แล้วซ้ายเจอซ้ายสวน จังหวะประสานแข้ง ขยับโยกเข้าหาแล้วครับ เหล็กเพชร หมดยกที่หนึ่งครับ ให้ดูภาพช้าๆนะครับจังหวะลงล่างแล้ววางซ้าย ขยับถีบหลวมครับเจอซ้ายสวนแต่ยังไม่จะแจ้งพอนะครับ จังหวะวางขวาของเหล็กเพชร เจอซ้ายสวนครับ ยังจับจังหวะกันอยู่ครับ นี่ครับซ้ายเจอซ้ายครับ อาวุธทันกันแล้วครับคู่นี้ และที่สำคัญนั้นมาจากค่ายมวยที่แฟนมวยให้ความเชื่อถือทั้งคู่ครับความเป็นมาตรฐานสูงทั้งคู่ครับ ท่านผู้ชมกลับมาที่สนามมวยป่าตองครับ ชมยกที่2ของมวยคู่ที่2ของรายการ เหล็กเพชรจากพัทลุงครับเจอกับเพชรกล้าจากกระบี่ เหล็กเพชรโยกเข้ามา จังหวะวางขวาเจอซ้ายสวนครับเอาละครับวงใน ล็อกได้ พยายามจะใช้เหลี่ยมครับเหล็กเพชร จังหวะกระชากเหลี่ยมของเหล็กเพชรเมื่อกี้ทำได้ดีครับ เหล็กเพชรโยกเข้ามา วางขวาครับ พยายามจะกระแทกหมัดเย็บซ้ายทำลายจังหวะแล้วลงล่างครับลงล่างแล้วครับเหล็กเพชรโอ้โห นี่ครับ โอ้โห ลูกทีเด็ดของแกเลยครับขยับโยกเข้ามาครับเหล็กเพชรลงล่าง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 ครับ สุดจะทนเลยครับ เจอไปอีกหนึ่งนับครับ โอ้ไม่น่าจะไหวแล้วครับโอ้โหกรรมการโสพลต้องโบกมือลาเลยครับ นี่ครับ signature ของแกแล้วครับ เหล็กเพชร น็อกคู่ต่อสู้ด้วย ลูกเจาะยางนี่หลายต่อหลายครั้งแล้วครับ ที่สำคัญนี่ เตะน็อก เจ้าเมืองชลเล็กเลยครับ ดูกับจังหวะลงล่างของเหล็กเพชรครับ เหมือนจะไม่มีอะไรนะครับแต่ แกอ่านคู่ต่อสู้ออกเลยครับว่าคู่ต่อสู้นั้นหน้าเยเก แกเบียดเข้าไปหาทันทีครับ เจอไปหนึ่งนับนะครับแล้ว จากนั้นก็ไม่ปล่อยวินาทีทองให้ผ่านแล้วครับดูครับโอ้โหย้ำลงมาที่เดิมครับ ยางแตกครับภาษามวยบอกว่ายางแตกครับ ปิดเกมครับ
Wow, ladies and gentlemen, what a short but brutal fight. After two rounds of brutal combat, your winner for our second bout of the night has been declared by TKO, and the winner is Red Corner, LEKPETCH SODBINLHAGYM.